สวัสดีครับ ยังอยู่ที่ดินแดนดอกไช่หัว เมืองโหลผิงครับ วันนี้เราจะไปชมหม่าหลิงเหอ น้ำตกร้อยสายกันนะครับ เราเดินทางจากโหลผิง มายังเมืองชิงยี่ และห่างจากชิงยี่ไปประมาณ 15 กิโลเมตร เราก็มาถึงหม่าหลิงเหอ หุบผาแห่งสายน้ำร้อยสาย ซึ่งจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามแห่งหนึ่งของประเทศจีนครับ เป็นหุบเหวน้ำตก ที่มีความสวยงามและเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสได้ หุบเหวน้ำตกร้อยสายหม่าหลิงเหอ ตั้งอยู่ในเขตมณฑลกุ้ยโจวครับ ทางตะวันออกของมณฑลยูนนาน สถานที่แห่งนี้มีลักษณะเป็นหุบเหวหินปูน ที่แม่น้ำหม่าหลิงเหอ ใช้เวลาล้านๆปีกัดเซาะส่วนหนึ่งของป่าภูเขาหมื่นยอด เกิดเป็นหุบเหวขนาดมโหฬารระยะทางยาวกว่า 15 กิโลเมตรครับ มีความสูงประมาณ 200 เมตร มีน้ำตกชั้นเล็กๆกว่า100สาย และนอกจากนี้ยังมีความงดงามของหินงอกหินย้อย มอสเฟิร์น เกาะกันแน่นนะครับ เต็มหน้าผา ถ้าฤดูน้ำน้อยก็จะมีน้ำตกเล็กๆ นับร้อยนับพันสายเรียงรายอยู่ในหุบเขา ถ้าฤดูน้ำมาก ก็คล้ายกับมีน้ำตกขนาดใหญ่ ร้อยสายเรียงรายสุดแนวผา ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกของประเทศจีนครับ ที่นักท่องเที่ยวจะต้องตื่นตะลึงในความมหัศจรรย์ สถานที่แห่งนี้เพิ่งเปิดให้โลกภายนอกได้รับรู้เมื่อไม่นานมานี้เองครับ เสียดายนะครับในช่วงที่เรามาเป็นฤดูหนาวจึงมีน้ำน้อย ไม่ได้เห็นความอลังการของน้ำตกขนาดใหญ่ ที่กระโจนลงหน้าผาสู่เหวลึก เราก็ได้เห็นเพียงน้ำตกเล็กๆนะครับ เขาเล่ากันว่า เสียงของน้ำตกที่กระโจนลงจากหน้าผาดังสนั่นหวั่นไหว ไปไกลหลายสิบกิโลเมตรนะครับ นี่ก็เป็นความอลังการของน้ำตกร้อยสาย ซึ่งได้มาเห็นนะครับ ที่มณฑลกุ้ยโจวนะครับ เขตรอยต่อระหว่างกุ้ยโจวและยูนนานครับ น้ำตกหม่าหลิงเหอ น้ำตกร้อยสาย ก็มีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเห็นนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะขอจบการนำเสนอหม่าหลิงเหอไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ